สู้ๆนะครับสุดสวยของผม ก็ตอนนี้ก็ดำเนินมาถึงทะเลสุดท้ายแล้วเนาะเป็นทะเลที่สามแล้วก็ต้องขอขอบคุณคอมเมนต์จากทางบ้านนะครับที่บอกว่าเออมันมาทะเลสามยังไงรวมถึงพวกโค้ดคูณสองก็เหมือนกันครับผมได้ใช้เรียบร้อยแล้วซึ่งผมวนอยู่ทะเลสองอ่ะเนาะจนเวลเนี่ยฉีกเลยคุณผู้ชมเนี่ยพันหกร้อยยี่สิบผมแล้วผมถึงเพิ่งรู้ว่ามันมายังไงก็ตอนที่แบบมีคนมาคอมเมนต์ได้แหละเออพอผมมาได้ปุ๊บก็เรียบร้อยเกินเลเวลไปไกลเลยผมก็เออแค่มาตีให้ดูแล้วกันเนาะว่ามันเป็นประมาณไหน ซึ่ง monster ตัวแรกที่เราจะเจอจะเป็นเหล่าโจรสลัดคนรวยผู้ใช้ คือท่าของเขาก็จะเหมือนกับ ง้าวหนวดขาวแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งฟาร์มไม่ยากครับตัวนี้เออหรืออาจจะแค่ว่าผมเวลเกินมาไกลแล้วนี่ผมไม่รู้นะตอนผมเล่นอ่ะคือมันง่ายจริงแล้วตัวถัดไปก็จะเป็นอ่าเศรษฐีโจรสลัดติดอาวุธซึ่งตอนนี้ผมกำลังเริ่มทำ quest ก็มี message เด้งขึ้นมาว่าเราโจรสลัดกำลังมุ่งไปหน้า Castle on the Sea ส่วนเจ้าตัวโจรสลัดติดอาวุธพวกนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากครับท่าของมันก็จะมียิงระเบิดกับอ่าพายุหมุน ซึ่ง ถ้าคุณผู้ชมเป็นโลเกียเนี่ยหลบได้สบายทั้งสองท่าเลยครับ เนี่ยสบายไงง่ายปะ นี่ชิวๆชิวๆเนี่ยแล้วจากนั้นผมก็รีบบึ่งมาที่ปราสาทกลางทะเลเนาะแล้วก็จะมีอีเวนต์เกิดครับเป็น เป็นเหล่าโจรสลัดจากทะเลที่สองนะครับก็จะเป็นพวกกุ๊กพวกเอ่ออ่าโจรสลัดยิงน้ำได้อะเออถ้าคุณผู้ชมอ่ะเออเคลียร์อีเวนต์นี้ได้อ่ะคุณผู้ชมจะได้ fragment หนึ่งร้อยเว้ยเหรียญม่วงอ่ะแล้วก็สุ่มผลปีศาจหนึ่งผลเว้ยแต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะตอนเล่นกับเพื่อนอ่ะบางครั้งผมก็ไม่ได้เว้ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นเพราะอะไรส่วนคนที่รู้ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมด้วยนะ ลาวาปะทู กำปั้นลาวาและลาวารัว จะว่าไปเนี่ยไอ้เจ้าตัวบอสสโตนเนี่ยมันมันเป็นใครวะคุณผู้ชม คือคือผมอ่ะไม่มั่นใจเว้ยคือในเรื่องวันพีซเนี่ยมันมีตัวใช้ผลระเบิดอยู่สองคนเว้ยคนหนึ่งอ่ะคือ อ่ามิสเตอร์ฟาสจากบาล็อกเวิร์กใช่ไหมในภาคคอโคไดอ่ะ เออกับอีกคนหนึ่งอ่ะมันคือกาดิอุสเว้ยทีนี้ผมเลยสงสัยไปว่าไอ้ไอ้ไอ้หมอเนี่ยที่ใช้ผลระเบิดเนี่ยแม่งมันเป็นใครวะ อะชื่อประชืบ ไม่โดนไม่โดน นี่ไปหนึ่งดอก ชุบ แล้วก็ เอายังไม่ตายอีก อยู่ไหนแล้ว อืมเอาไม่ตายอีกแล้วเอาไงดีวะ ตีธรรมดาแม่งเลยแล้วกันอืมอืมเรียบร้อย อ่าจากนั้นผมก็ไปเวลต่อที่เกาะสตรีนะครับไฮดราไอเซน อ่าแต่แน่นอนครับผมเวลเกินไปนิดนึงก็เลยรับ quest ที่สองซึ่งไอ้มอนตัวเนี้ย เยเจล่ำถึกเนี่ยโอ้โหบอกเลยนะมันลากยากมากเว้ยคุณผู้ชมแล้วแบบถึกแล้วก็เขาเรียกอะไรอ่ะคือคือแบบมัน skill ชอบหม่งเราออกเว้ยทำให้แบบลากยากแล้วบางครั้งมันหม่งแล้วมันแบบหลุดหลุดไปเลยอ่ะแล้วมันก็ไปกลับไปเกิดเว้ยแล้วมันก็ต้องเดินมาใหม่มันโคตรเสียเวลา จากนั้นผมก็สำรวจ map นิดหน่อยครับแล้วก็พบกับเอ่อโบอาแฮนค็อกนะครับไม่ไม่เหมือนเลย <laughs> ซึ่งเจ้าโบอาเนี่ยครับคือ skill ของเขานี่เรียกได้ว่ารับมือยากใช้ได้เลยนะถ้าเลือด up มาไม่เยอะเท่าไหร่นี่คือเนี่ย คือเขานี่แม่นแบบแม่นจัดๆยังกับ aimbot แต่มันเป็น bot อยู่แล้วนี่หว่ามันก็ต้อง aim ได้อยู่แล้วล่ะเออนั่นแหละแต่คือมันมันมันแรงมันแรงใช้ได้เลยเว้ยคุณผู้ชมแบบเนี่ยดูโอ้โห โอ้เอาไป ลาวาปะทุไอลาวาฟิสแล้วก็พุ่งใส่อัด ไงล่ะดับสามหมื่นไปเลยดิ แล้วก็แตกบ่าย และใช่ครับ ผมไม่ได้รับ quest อ่าแล้วผมก็ทำการสำรวจแล้วผมก็เห็นแท่งแสงประหลาดประหลาดอยู่ไกลๆเมื่อกี้ผมก็เลยวิ่งเข้าไปดูเพราะอยากรู้ว่ามันคืออะไร และใช่ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรเว้ย และไหนๆก็ไหนๆแล้วผมก็เลยกลับมารับ quest แรกด้วยเลยแล้วกันเป็นอ่า มอนที่ซ่อนอยู่ด้านบนเนี่ยครับเป็น สาวๆพร้อมกับกระบองเหล็กสุดจ้าบ ซึ่งตัวพวกนี้ผมไม่ค่อยแนะนำให้คุณผู้ชมมาฟาร์มเท่าไหร่นะเพราะว่า ว่าไงเดียคือมันมีแค่สามตัวไว้คุณผู้ชมแล้วก็ มัน เสียเวลาคือเราต้องฆ่ามันตั้งแปดตัวไงแล้วทีเนี้ยไอตัวพวกเนี้ยบางครั้งมัน bug เว้ยตัวตัวมันอ่ะจะติดพื้นดินครึ่งตัวไว้แล้วตัวแม่งไหลตกลงไปภูเขาเว้ยทำให้แบบว่าโคตรเสียเวลาเว้ย ก็พอเวลได้พันเจ็ดร้อยผมก็ย้ายมาที่เกาะต้นไม้นะครับซึ่งผมเวลเกินมาค่อนข้างเยอะครับแต่ว่าผมใช้วิธีการกระโดดห้อง หาตีโบอาแฮนค็อกอะครับและใช้โค้ด อี พี คูณสองที่คุณผู้ชมให้มาในคลิปที่แล้วเนาะ เออมันทำให้ผมมา jump level มาได้ค่อนข้างเร็วรู้ตัวอีกทีผมก็ไม่ต้องตีมอนที่เกาะนี้ละผมก็เข้ามาตีบอสได้เลยแล้วก็นี่ครับ บอส กิโลแอดมิรัลตัวนี้ก็คือ อ่าสมาชิก กลุ่มองค์กรมืดบาร็อกเวิร์กนะครับผู้ใช้ผลกิโลกิโล อ่าผมจำไม่ได้ว่านางชื่อมิสอะไรสักอย่างผมผมลืมละเออถ้าใครรู้ก็อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์ไว้ด้วยนะผมผมผมจำไม่ได้จริงว่ะอย่างเนี้ย ส่วนความเก่งของนางก็ <laughs> เรียกได้ว่า ใช้ได้อยู่ครับผมตอนแรกผมคิดว่ามันจะอ่อนนะเพราะว่ามันใช้ผลกิโลไงแต่เอาเข้าจริงๆนี่ เอ โอ อี มันก็น่ากลัวใช้ได้ตัวเนี้ยแถม skill ค่อนข้างแรงครับแต่ก็ ผมว่ามันก็เท่านั้นแหละถ้าอยู่ต่อหน้าผมอะเนี่ยดู ปรัด อืมอ่ะเจ๊ไม่นับตัดตัดตัดมาใหม่มาใหม่ตายไป ตายได้แล้วเออ แล้วก็ตกเลย เลยเลยไม่รู้อ่านว่าไง ต่อไปเลยนะก็เป็นเกาะเต่าเว้ยคุณผู้ชมซึ่งในส่วนของเกาะเนี้ยผมจะค่อนข้างข้ามไปหลายตัวมากเพราะว่าโซนหนึ่งมันลากไม่ค่อยสนุกอะครับผมผมก็จะแบบใช้คูณสองแล้วก็วนฟาร์มจนเวลเกินแล้วค่อยย้ายที่อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งพอมาตรงเนี้ยเออตรงนี้ผม happy นะมันลากได้ตั้งห้าตัวตรง Forest Pirate เนี่ยเออ ฟาร์มสบาย เพลินเพลินเลยเนี่ยยิงบรืดบรืดเลยเนี่ยลูดแปลดลูดแปลด easy แต่อย่างว่าครับช่วงนี้เป็นช่วงเวลขึ้นยากเออผมก็ลองเปลี่ยน quest ถัดไปที่ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ซึ่งมันก็จะอยู่ข้างบนหลังหลังเขาตรงเนี้ยครับซึ่งจะเป็นเรา พี่พี่ พี่พี่มือสายฟ้าตรงนี้นะครับซึ่งตัวพวกเนี้ยผมก็ไม่ค่อยชอบตีเหมือนกันเพราะว่าเสียเวลาในการลากไม่พอเจ้าพวกเนี้ยแบบถ้าเราเผลอโดน stun เนี่ยเราก็โคตรเจ็บเลยเหมือนกันผมเลยไม่ค่อยชอบมาเท่าไหร่แถมมันไกลด้วย แล้วก็ไปต่อกันที่บอสของโซนนี้ครับ นั่นก็คือ สมาชิกกลุ่มโจรสลัดร้อยอสูรผู้มีตำแหน่งถึง ดาราเด่น แจ็คไพแลกนั่นเอง <laughs> เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ <laughs> มาไอ้แจ็คอืมลาวาปะทุอืมหาพายุลาวาอืมแล้วก็อะไรก็ไม่รู้ใส่นัวมั่วซั่วไป บอกเลยว่าแรงโคตร burst combo เดียวดูคุณผู้ชมสี่หมื่น เนี่ยโอ้โหห้าหมื่นแล้วคุณผู้ชมแรงปะแรงปะ exclusive ลาวาและพระอะไรนะคุณผู้ชม แรงปะล่ะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโดนอะไรเนี่ยทำไมเลือดเลือดอยู่แค่นั้นวะน่ะ ตอนเนี้ยตอนเนี้ยตอนนี้ตูมเรียบร้อย easy จากนั้นก็ไปต่อกันที่ Jungle Pirate ซึ่ง Jungle Pirate นี้ก็ถ้าให้ผมเดาก็น่าจะเป็นเหล่าบรรดาเผ่ามิงนะครับคุณผู้ชมก็จะมีมนุษย์กระต่ายแล้วก็ Pirate Musketeer Pirate Musketeer Pirate นี่มันใครวะ เออแต่ก็ยังเป็นเผ่ามิงอยู่ดีเว้ยซึ่งตรงเนี้ยเออผมว่าผลอื่นอาจจะฟาร์มยากนะนะผมผลลาวานี่ฟาร์มโคตรง่ายเลยเพราะว่าสาดลาวาไปที่ป้อมป้อมยามได้เลยเว้ยคุณผู้ชมแล้วก็แบบเนี่ยลากซัดได้ห้าตัวเลยชิวๆดูดิ easy แล้วก็ ตูมไงล่ะ ทีเดียว
Two thousand years later.
มึงก็ตัดโหดเกินอีกแล้วโอ้โห เมื่อกี้พันเก้ามึงโดดมาสองพันสอง โอเค ซึ่งพอเล่นมาตั้งนานผมก็เพิ่งรู้เว้ยว่าเออมันสามารถที่จะ run quest ทำดาบเอ็นมะได้เลยนะณตอนนี้ก็คือแค่ไปวนตี Elite Elite Pirate เว้ยที่มันจะเกิดสุ่มอยู่ทั่วทั้งจักรวาลเนี่ย <laughs> แล้วก็ คุณผู้ชมอย่าลืมแวะซื้อสีฮาคิกันด้วยนะครับเพราะว่าบางครั้งอาจจะมีคนขายฮาคิ legendary มาขายเว้ยแล้วมันต้องใช้สามสีสีชมพูสีแดงสีขาวเพื่อไว้เปิดบอสแอดมินเว้ยซึ่งผมกว่าจะรู้นี่คือผมเวลตันไปแล้วนะ เออแล้วมารู้ที่หลังแม่งโอ้โหวิ่งตาเหลือกหาแบบโคตรเสียเวลาจริงๆเว้ยคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นอ่ะเป็นไปได้ หาก่อนเลยเว้ยคุณผู้ชมหาตั้งแต่โลกสองเลยไม่ต้องมาถึงโลกสามหรอกแล้วก็เจอแล้วครับ Elite เอออาร์บาร์อาร์บาล เอาไปเลย นี่ไงล่ะ ไงแรงมาล่ะเปิดทีเดียวสี่หมื่น ตามด้วยหมัดมังกรเพลิง เออกงเล็บพยักมังกรเรียบร้อยจากนั้นผมก็ไหลมาเวลในโซนสุดท้ายของทะเลนี้แล้วนะเป็นเกาะโฮเค้กเว้ย เออเป็นเกาะของกลุ่มโจรสลัดบิ๊กมัมนะ ซึ่งที่เนี่ยผม happy มากมอนเยอะมากและฟาร์มง่ายสุดๆเออไม่ว่าจะเป็นโซนไหนคือแม่งฟาร์มง่ายหมดเลยเว้ยคุณผู้ชม คือถ้าใครดันเวลมาถึงตรงเนี้ยคือคุณผู้ชมง่ายละไหลเลยถ้าคุณมีพระน่ะคุณทำ God Human ที่เนี้ยง่ายๆสบายๆเลยครับทำหมัดหกร้อยทุกหมัดเลยยังได้ easy จริง ถ้าคุณผู้ชมซื้อ mastery คูณสองมันผมด้วยนะโอ้โหไหลยาวๆจริงๆ ซึ่งในส่วนตรงเนี้ยเออมัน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 ฟาร์มสบายจริงเว้ยตอนที่ผู้ชมผู้ชมทำ quest ใช่ป่ะตีตรงเนี้ยห้าตัวไหลไปตรงข้างๆอีกสี่ตัวแล้วค่อยกลับมาที่เดิม quest เสร็จได้ mastery โอ้โห มหาศาลครับ benefit ตรงนี้ ผมการันตีเลย
Two thousand years later.
และตอนนี้ผมก็เวลตันเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะแล้วก็ผมก็ไปนอกรอบเอ่อไล่เก็บ elite มาสามสิบตัวแล้วทีนี้ผมก็จะไปลองดึงดาบดูว่าดึงได้เลยหรือเปล่าซึ่งดาบเอ็นมานั้นจะอยู่ใต้น้ำตกที่เกาะสตรีนะครับก็วิ่งไหลตามทางน้ำมาหลังจากว้ามานะแล้วก็ลงมาใต้น้ำตกแล้วก็ตีเข้าไป นี่ครับตรงนี้เลยนะแล้วก็กดคลิกที่ดาบเว้ยมันก็จะขึ้น dialog ขึ้นมาเออกดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเออถ้าดึงดาบขึ้นมาได้อะกูคือมันจะไม่ตายเว้ยแต่ถ้าคุณยังดึงไม่ได้อะคุณจะตายเลยแล้วก็ไม่ได้ดาบด้วยนะแต่หลังจากผ่านไปประมาณสามวันในชีวิตจริงนะคุณผู้ชมเออผมก็ได้สีฮาคิครบสามสีแล้วแต่ผมไม่ได้อัดตอนนี้ไปเปิดไปเปิดสีไว้นะเออแต่ว่าผมได้ถ้วยมาแล้วผมก็จะมาตีบอสแอดมินนะครับริปอินดรา ที่เราเคยเจอตอน อ่าเกาะสองอ่ะตอนนี้จะขึ้นเกาะสามมาจำได้ไหมคุณผู้ชมอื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 มไงล่ะไงล่ะฮาคิสังเกตเลเวลตันอืม ตีไม่โดนเลยนะไฟ ไงล่ะท่าชุด ชบไม่โดนอืมดัชนีพิฆาตได้ไม่ใช่ปืนใหญ่หกราชันเออ เออผมอยากรู้ว่าคุณผู้ชมเคียวเนี้ยคือคือคือเป็นแบบ original character เขาใช่ไหม เพราะผมไม่คุ้นเลยเว้ยในในวันพีซอ่ะอืมไม่ อืมพายุแม่งเท่จริงอืมไปธรรมดาอืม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  ลบก่อนลบก่อนไม่โดนไม่โดนเล็งไปไหนครับอืม ตีธรรมดาระหว่างนอนคนล้มให้ซ้ำแล้วก็ปัดพายุอืมซึ่งตอนนี้ผมอาจจะแบบสู้ยากนิดหนึ่งนะเพราะว่าผมไม่ได้ใช้ผลลาวาไว้ผมใช้เป็นผล portal ผลประตู แล้วผมก็ลง stat เป็น melee กับดาบ ทำให้ผมสู้มันค่อนข้างยากแต่ว่าด้วยความที่ผมเล่นเป็น Angel วี สาม เนาะมันฮิวตัวเองได้ ก็เลยทำให้แบบยื้อไฟได้เรื่อยๆอ่ะเอออืมนี่ละเอาไม่โดนโทษ อาจจะ นี่นี่แหละปืนใหญ่หกราชันอ๋อ นี่พายุ ตั้งชื่อว่าอะไรดีวะ ไม่ อืม อ๋อผมจำชื่อท่าได้ละเออมันชื่อว่าท้าวายุเออ เจอหน่อย ตีไปโดน เสยตูดอ๋อเจ็บเหลือเกินจะตายแล้ว พายุแม่งแรงจริงเว้ยคุณผู้ชมเกือบห้าพันอ่ะท้าวายุ ดัชนีพิฆาต แล้วก็ ปืนใหญ่หกราชันพายุเพลิง แล้วก็เสยตูด เลยผมเรียกว่าท่าตีกอล์ฟแล้วกันนะ <laughs> เออเหี่ยวเตียงแป๊บท้าวายุ แล้วก็ดัชนีพิฆาต พายุเพลิงคลั่ง แล้วก็ปืนใหญ่หกราชันเท้าวายุ และเข้าประตูมิตินี้แป๊บ เออพายุเพลิงคลั่ง ผมจะตายแล้วคุณอ้า ใจเย็นใจเย็นใจเย็นตัดชัดหนีพิฆาตเออจ้า ไม่ไหววะ อ่า ไปมาอีกรอบ ไป ไงล่ะไงล่ะ โอ้เหนื่อยว่ะคุณผู้ชม ตีตัวนี้คนเดียวคือมันเหนื่อยจริงเว้ยไม่รู้ว่าผมจะตีทันไหมเนี่ยใช้เวลากี่นาทีก็ไม่รู้ว่าตัวเนี้ยโอ้ เออพายุเพลิงคลั่ง จึ๊บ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  จึ๊บชวบชวบไงล่ะเออ เอออัดกำแพงอัดกำแพงอัดถั่วดำ เฮ้ยไม่โดน หิวแป๊บหิวแป๊บหิวแป๊บวนตีวนตี back step back step one two back step อ่า back step back step back step เออพายุเพลิงคลั่งดัชนีพิฆาตและตามด้วยปืนใหญ่โคกราชันแล้วก็เท้าวายุจัดไป เฮ้ยผมจะทำได้แล้วคุณผู้ชมจะทำได้แล้วจะทำได้แล้วเสยตูดฟรีเสยตูดฟรีคนเราไม่ทราบอ่าใจเย็นใจเย็นอ่า เสยตูดไปเลยละกันฮิวตัวเองแป๊บ พายุเพลิงคลั่งอาจ้าอ่า อัชนี โอ้เรียกเรียกชื่อท่าไม่ทันว่ะคุณผู้ชมแม่งกดเร็วไปอ๋อ อ๋อ อืม ก็ไม่ยากเท่าไหร่ว่ะแอดมินโห แล้วพอผมฆ่าแอดมินตายใช่ป่ะผมก็เพิ่งมารู้เว้ยว่าเออดาบทูชิตะ มันต้องมันต้องมาทำ quest ตอนที่ไอ้นี่เว้ยตอนที่ระหว่างที่แอดมินมันโดนเรียกอยู่เว้ยแบบ ผมต้องเสียเวลาอีกสองชั่วโมงอะ <laughs> เพื่อรอรอเก็บจากหีบเว้ยคุณผู้ชมเพื่อมาทำ quest ทำแบบทูชิตะ ซึ่ง ผมไม่มีอะไรจะไกด์จริงๆว่ะมัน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 พูดยากอะไอ การทำทูชิตะเอาเป็นว่าคุณผู้ชมดูดูที่ผมเล่นแล้วกันนะผม ผมพูดผมแนะนำไม่ได้จริงๆว่ะคือแม่งปวดหัวมากเลยตอนทำอ่ะคือแม่งมองบ้าอะไรไม่เห็นเลยผมแบบพับดู YouTube ประมาณแปดสิบแปดล้านทีอ่ะ เออ กว่าจะแบบเจอทางอ่ะ ซึ่งแบบว่าถ้าถ้าเป็นไปได้นะคุณผู้ชมถ้าถึงถ้าถึงตอนที่คุณผู้ชมจะทำทูชิตะเออไปซ้อมวิ่งมาก่อนเลยก็ดีเว้ยขนาดผมซ้อมมาก่อนนะเว้ยทั้งสองทีอ่ะเออผมยังแบบ หลงทางแล้วหลงทางอีกคุณผู้ชมผมแบบต้องกดประตูวาร์ปกลับไปจุดตรงกลางเกาะสองสามรอบอ่ะคิดดูดิ เออแต่พอแบบ ถ้าเราเจอคบเพลิงอันที่สามอ่ะ แล้วอ่ะเออสี่กับห้ามันจะค่อนข้างง่ายแล้วเว้ยคุณผู้ชมเพราะว่ามันเป็นจุดที่แบบเราคุ้นคุ้นคุ้นเคยตาถ้าเราเล่นเก็บเวลมาด้วยตัวเองอ่ะ คือเราจะแบบจำได้เลยว่ามันอยู่ตรงเนี้ย เออ หน้าสุดท้ายนี่ก็อยู่ที่บ้านนี้นะคุณผู้ชมตรงแถวแถวทางไปหาแจ็ค อ่า จากนั้นเราก็วิ่งมาตามทางไอ้เผ่ามิงอะครับ ตรงต้นสับปะรดไหลตามทางชิดขอบกำแพงมาเรื่อยๆเลย จนเจอซากปรักหักพังเว้ยคุณผู้ชม แล้วก็เลี้ยวเข้าไป เราก็จะเจอ เลียวมะ แต่ว่าในเกมชื่อลองมะนะ แล้วก็ถ้าคือถ้าในการ์ตูนน่ะเลียวมะจะเป็นคนใช้ชูซุยเว้ย แต่ว่าในในเกมอะแม่งถือชูทูชิตะแล้วเป็นลองมะเว้ย ซึ่งโอ้แม่งแรงเกินเออ นี่ตายไป ว่าแต่บิ๊กมัมกับคาตาคุริมันอยู่ที่ไหนวะคุณผู้ชม ผมหาไม่เจอเลยเนี่ย แล้วหลังจากนั้นอ่ะเออผมก็จะมาทำ quest รวมดาบเว้ย แต่ว่า คือผมไม่รู้เว้ยว่ามันต้องทำอะไรเว้ย คือพอมาคุยกับตาเนี่ยตอนนี้ก็จะบอกว่าไอ้ไอ้ตึกเนี่ยเออมันต้องสาบนะ แล้วเขาจะเปิดประตูให้เรา ถ้าเรามีเงื่อนไขครบแล้วก็คือทูชิตะกับเอ่อเอ็นมะ mastery อย่างละสามร้อยหรือสามร้อยห้าสิบไม่รู้ผมจำไม่ได้ เออจากนั้นก็เข้ามาคุยกับคัมภีร์เว้ย มันจะมีคัมภีร์สองฝั่ง อันนี้เป็นของเอ็นมะนะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็นของทูชิตะ เออ แต่พอผมคุยปุ๊บมันขึ้นอย่างนี้เว้ย Dog Legend Sense of Duty แล้วก็ Solid คือผมไม่รู้จริงๆเว้ยไม่ให้ทำอะไรเว้ย คุณผู้ชมถ้ารู้อ่ะ อย่าลืมพิมพ์ทิ้งทิ้งคอมเมนต์ไว้ให้ผมด้วยนะ ผมไม่รู้จริงๆเว้ย คือมันไม่บอกใบ้อะไรผมเลยอ่ะ ผมก็เลยว่าจะตัดคลิปไว้ได้ตรงนี้เลยแล้วกัน เอาเป็นว่าถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปถัดๆไป แล้วก็สำหรับวันนี้สู้ๆนะครับสุดสวยของผม